ปีกหงส์ ตอนที่ 11 ลินินสบโอกาสเหมาะที่จะได้คุยกับปรางทิพย์ตามลำพัง ก็เลยปล่อยให้สองหนุ่มตีกันตามสบาย ดึงปรางทิพย์ออกมาหน้าร้านชวนไปนั่งร้านอื่นเพื่อคุยกัน ด้านแม็กกับธินภัทรยังคงหึ่มๆใส่กันไม่เลิก แม็กหาว่าที่เขาพาปรางทิพย์ไปหาหมอ เพราะเขาทำเธอท้อง ธินภัทรฟิวขาดชกหน้าโครม เตือนว่าอย่าดูถูกปรางทิพย์อีก แกมันไอ้คนเสียสติ ทำอะไรน่าเกลียดที่โรงแรมบ่อยมาก สักวันแกจะโดนแฉ แกอย่ามาพูดมั่วใส่ร้ายฉัน แม็กระแวงว่าธินภัทรจะรู้ว่าตนเองแอบตีหัวชายสวมแมส แกรู้อยู่แก่ใจว่าแกนั่นแหละมั่วอะไร เออ ฉันจะแฉตรงนี้เลยก็ได้ว่าทำไมน้องสาวแกถึงต้องฆ่าตัวตาย แม้ธินภัทรจะบอกว่าไม่อยากฟัง แต่แม็กยังอยากเล่าอยู่ดี ยังไม่ทันอ้าปากพูดอะไร รปภ.ของร้านอาหารเข้ามาขัดจังหวะเสียก่อน สองหนุ่มจำต้องแยกย้ายกันไปคนละทาง แม็กไม่ไหวตะโกนไล่หลังธินภัทรอย่ามายุ่งกับเมียของตนอีก เขาไม่สนใจคำขู่ รีบตามหาปรางทิพย์ด้วยความเป็นห่วง ในขณะเดียวกันลินินพาปรางทิพย์มาที่ร้านกาแฟเล็กๆและเงียบสงบ ถามเธอว่าท้องแล้วทำไมถึงไม่บอกแม็ก เธอพยายามจะบอกแต่เขาไม่สนใจฟัง ความจริงเธอไม่ได้จะให้พี่ทินพาไปหาหมอ เธอจะไปคนเดียวแต่เป็นลมเสียก่อน พี่ทินมาเจอพอดีก็เลยอาสาพาไป ลินินอยากรู้ว่าทำไมแม็กถึงบอกว่าเธอไม่ได้ท้องกับเขา ไม่จริงเลยนะคะ คนอย่างพี่ทินไม่มีวันทำอะไรอย่างที่คุณแม็กพยายามกล่าวหา เธอดูเทิดทูนเขามาก เธอคิดว่าเขาประเสริฐมากจนไม่เคยทำความเลวเลยสินะ ปรางทิพย์ยืนยันหนักแน่นว่าใช่ ลินินอยากรู้ว่าแม็กข่มขืนเธอหรือเปล่า เธอเล่าว่าเขาใช้ยาสลบโปะแล้วฉุดเธอไปจากบ้าน ลินินซักอีกแล้วแม่เธอไม่อยู่บ้านเหรอ ปรางทิพย์ปล่อยโฮอย่างหมดความอดกลั้น ก่อนบอกว่าแม่ของเธออยู่ที่นั่นด้วย ลินินสงสารเธอจับใจ กุมมือเธอไว้ปลอบว่าตนเจอยิ่งกว่าเธอเสียอีก ถูกแม่เอาไปทิ้งขยะตั้งแต่เพิ่งคลอดได้ไม่นาน น้องหมาตัวหนึ่งคาบเธอออกไปเพื่อให้คนมาเห็น แม่ปรางคงหลงผิด ปรางอยากทราบเหมือนกันว่าแม่รักปรางบ้างไหม ลินินเองก็อยากรู้เช่นกันว่าแม่ของตนจะรักตนบ้างไหม แล้วขอถามปรางทิพย์อีกคำเดียว คิดว่าคนที่เธอเทิดทูนจะกล้าทำร้ายผู้หญิงไหม เธอยืนยันคำเดิมว่าพี่ทินไม่มีวันทำแบบนั้น เพราะเขามีเมตตาเต็มเปี่ยมหัวใจ เขาเพิ่งจะรู้สึกในทางร้ายกาจกับสิโรธและเทวี แต่เขาก็ให้อภัยทั้งคู่ไปแล้ว เขาโกรธสองคนนั่นเรื่องอะไร ปรางทิพย์ยังไม่ทันพูดอะไร แม็กโทรมาขัดจังหวะเสียก่อน แม็กไม่มีโอกาสได้ด่าปรางทิพย์ที่หายตัวไปเพราะรินินแย่งมือถือไปจากเธอชิงห้ามเขาทำร้ายเธอทั้งทางร่างกายและจิตใจเด็ดขาดเขาโวยวายว่าเด็กในท้องเธอไม่ใช่ลูกของเขา จำคำพูดของนายไว้ให้ดีแล้วเราจะได้รู้กันว่านายจะกลับคำพูดกับฉันไหมแค่นี้นะลินินตัดสายไม่เปิดโอกาสให้แม็กแก้ตัวอะไรก่อนคืนมือถือให้ปรางทิพย์ซึ่งยังมีสีหน้าหวาดหวั่นไม่หาย เขาคงโกรธมากนะคะช่างหัวเขาถ้าเขายังกล้าทำร้ายเธออีกเขาจะเสียเธอไป เขาไม่เคยอยากได้ปรางเขาอยากเย้ยพี่ทินเอาชนะพี่ทินเขาเรียนด้วยกันมาตอนเด็กพี่ทิน perfect แต่เขาขาดวิ่นคำพูดของปรางทิพย์ยิ่งทำให้ลินินน้อยใจทินภัทร ที่กับคนอื่นทำดีด้วยหมดยกเว้นกับเธอ ระหว่างนั่งรถกลับโรงแรมลินินค่อยๆตะล่อมถามจนในที่สุดปรางทิพย์ยอมรับว่ามักจะโดนแม็กทำร้ายอยู่บ่อยครั้งลินินยุว่าอย่าไปยอมให้เขามาทำร้ายข้างเดียวต้องหัดกล้าๆเอาไว้บ้าง ไม่จำเป็นต้องให้ผู้ชายมาอยู่เหนือเราถ้ามันมีผู้หญิงหลายคนในเวลาเดียวกันเราก็ทำได้ถ้าเราไม่ได้ไปผิดลูกผิดผัวใครปรางทิพย์ทำหน้าสยองขณะที่ลินินหัวเราะระรื่นทั้งที่ในใจขมขื่นเรื่องทินภัทรไม่หายปรางทิพย์มองเธออย่างชื่นชม คุณลินินมีความสุขสดชื่นตลอดเวลาเหมือนกับเกิดมาไม่เคยมีความทุกข์นะคะ ความทุกข์เอาไว้ในใจเก็บมันเอาไว้แต่ไม่ลืมมันคนเราสามารถหาความสุขได้แม้อยู่บนกองทุกข์ถ้าเราแยกแยะมันออกได้จำไว้นะปรางลินินจับมือปรางทิพย์ไว้อย่างเป็นกำลังใจให้เธอรู้สึกดีกับลินินขอบคุณมากที่ให้กำลังใจเธอลินินยังคงยุให้ปรางทิพย์ลุกขึ้นมาสู้แม็กบ้างและขอให้เธอรับปากเธอได้แต่ยิ้มแย่ๆไม่กล้ารับปากลินินหัวเราะขำปรางทิพย์สงสัยว่าเกิดมาลินินไม่เคยกลัวอะไรเลยเหรอ กลัวสิตอนเด็กๆเวลาโดนรังแกแต่ฉันคือหมาจนตรอกต้องหันหน้าสู้พวกมันแล้วฉันก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆจนดูเป็นคนใจกล้าหน้าไม่อายแต่ฉันไม่แคร์ไม่สนใจหรอกรู้ไหมว่าฉันยังมีความกลัวสิ่งเดียวเท่านั้นที่ฉันไม่รู้ว่าจะชนะได้ไหม ลินินเห็นปรางทิพย์อึกอักไม่กล้าถามก็บอกว่าสักวันไว้เราสนิทกันมากกว่านี้เธอจะรู้เองว่าตนกลัวอะไรรถมาจอดหน้าโรงแรมพอดีพนักงานเข้ามาเปิดประตูรถให้ลงลินินกระซิบกับเธอ ฉันคิดว่าพี่ทินของเธอมาที่นี่เพราะห่วงเธออยากมาดูแลเธอลินินว่าแล้วเดินลิ่วออกไป ปรางทิพย์มองตามเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ก็แอบดีใจที่ธินภัทรยังเป็นห่วง ถึงวันจัดงานเลี้ยงฉลองโรงแรมครบรอบ32ปีเสียบรรทูลเห็นธินภัทรยังพักอยู่ที่นี่จึงยุให้ลินินชวนเขามาร่วมงานฉลองด้วยเธออยากให้เขามาใจจะขาด แต่ลีลาท่ามากอ้างว่าอยากชวนแต่กลัวเขาจะไม่สนุก ถ้าชวนผมก็จะไปจะชวนไหมครับ เชิญค่ะ เชิญไปที่ห้องจัดเลี้ยงของเราชั้น2นะคะ ขอบคุณ ขอบคุณคนที่คุณอยากเจอดีกว่าจะจัดให้ลินินกระซิบกับธินภัทรจบเดินไปสั่งพนักงานให้โทรบอกแม็กให้รีบพาปรางทิพย์ลงมาที่ห้องจัดงานเขาวางสายแล้วหันไปทางปรางทิพย์บอสต้องการให้เธอไปงานคืนนี้รีบแต่งตัวเร็วๆเสื้อผ้ามีบ้างไหมศิโรจน์ดีใจจนเนื้อเต้นเมื่อเทวีบอกว่าลินินโทรมาชวนเขาไปงานเลี้ยงฉลองของโรงแรมคืนนี้เทวีไม่วายเตือนว่าลินินอาจมีแผนการอะไรบางอย่าง แผนอะไรก็ช่างเธอเชิญผมไปงานของเธอผมจะไปพร้อมดอกไม้สวยสุดๆเมื่อเห็นปรางทิพย์เข้ามาในห้องจัดเลี้ยงพร้อมกับแม็กลินินที่ยืนต้อนรับแขกโดยมีเสี่ยบรรทูลยืนเคียงข้างราวกับเป็นเจ้าของงานอีกคนร้องเรียกให้มาช่วยรับแขกแล้วสั่งให้แม็กพาแขกที่เพิ่งมาถึงไปนั่งโต๊ะตามรายชื่อที่วางไว้เธอรีรอไม่กล้ามา มองแม็กเป็นเชิงขออนุญาตลินินต้องเรียกซ้ำเธอถึงยอมเดินมาหาธินภัทรแอบมองอยู่อีกมุมหนึ่งไม่วางตาไม่ไว้ใจลินินกลัวจะทำอะไรร้ายๆกับปรางทิพย์ลินินเห็นธินภัทรมองอยู่ก็ร้องบอก คุณธินภัทรคะเชิญไปนั่งที่ที่จัดไว้ให้ดีไหมคะผมไม่ทราบว่าจัดให้ผมนั่งที่ไหนปรางพาไปสิโต๊ะ VIP 1มีชื่อเธอด้วยเธอนั่งรอกับเขาที่โต๊ะนั่นอีกสักพักฉันจะตามไป ปรางอึกอักเพราะกลัวแม็กไม่พอใจลินินรับรองว่าแม็กไม่กล้าทำอะไรบ้าๆตอนนี้แน่นอนแล้วจูงมือเธอไปหาธินภัทรด้านแม็กพาแขกไปนั่งโต๊ะเรียบร้อยเห็นปรางทิพย์เดินไปกับธินภัทรก็หันมองบอสสาวควับลินินส่ายหน้าเป็นทำนองปรามไม่ให้มีเรื่องแม้จะไม่พอใจแต่แม็กไม่กล้าหือเนื่องจากยังมีคดีเก่าค้างอยู่จำใจแยกไปทำหน้าที่ของตนเองขณะที่ลินินกับเสี่ยบรรทูลยืนต้อนรับแขกต่อไป อีกมุมหนึ่งในล็อบบี้สามสาวตัวแสบได้รับเชิญมางานนี้ด้วยดารณีอดตั้งข้อสังเกตไม่ได้ทำไมรินินถึงกล้าเชิญพวกเรามางานนี้พัชชาเห็นด้วยหรือมันมีแผนหลอกล่ออะไรเรา ถ้ามันคิดจะหลอกล่ออะไรเราก็ช่างมันฉันมีแผนส่งไม้เด็ดคลิปมันเมา เสื้อผ้าหลุดลุ่ยให้คนทั้งงานดูจะเอาขึ้นโปรเจคเตอร์ในงานเลยพัชชาสงสัยจะทำได้อย่างไรในเมื่อคนของรินินคุมทุกอย่างอยู่ธัญญาขอให้เพื่อนเชื่อมือของตนจัดการได้จังหวะนั้นดารณีหันไปเห็นศิโรจน์ยิ้มหน้าระรื่นถือดอกไม้ช่อใหญ่เดินมาจากอีกทางรีบสะกิดเพื่อนเพื่อนให้ดู ระหว่างเดินมาที่โต๊ะ VIP ธินภัทรถามปรางทิพย์ว่าแม็กทำร้ายเธอหรือเปล่าเธอว่าคงทำไปแล้วถ้าคุณลินินไม่สั่งห้ามเขาแตะต้องหรือด่าว่าเธอธินภัทรแปลกใจนี่เธอสนิทกับลินินมากเหรอไม่เชิงหรอกค่ะเธอดีและเมตตาต่อปรางมากค่ะเหลือเชื่ออย่าไว้ใจเธอปรางคงมองคนอื่นในแง่ดีไปหมด ปรางทิพย์มั่นใจว่ามองไม่ผิดลินินปกป้องและยื่นไมตรีให้เธอตลอดตั้งแต่เธอมาที่นี่ธินภัทรกลับมองว่าที่ลินินทำแบบนั้นเพื่อกลบร่องรอยที่ตนเอง อาจชอบแม็กหรือปรางทิพย์มองไม่ออกว่าแม็กชอบลินินมานานแล้วเธอรู้แก่ใจดีแต่ไม่พูดอะไรเหลือบเห็นแม็กที่จ้องมาทาง ตนเองถึงกับขวัญเสียหลบสายตาแทบไม่ทัน เมื่อมาถึงโต๊ะ VIP 1 ธินภัทรเห็นป้ายชื่อเสี่ยบรรทูลนั่งติดกับรินินครั้นไม่เห็นใครมองมาเขาเปลี่ยนให้เสียไปนั่งห่างๆ เอาชื่อตนเองวางแทนและเอาชื่อปรางทิพย์มานั่งอีกข้างของเขาก่อนชวนเธอให้นั่งด้วยกัน เสี่ยบรรทูลแปลกใจมากเมื่อเห็นศิโรตม์กับแก๊งสาวแสบได้รับเชิญมางานนี้ด้วยแถมลินินให้การต้อนรับอย่างดีวานให้เขาพาศิโรตม์ไปนั่งก่อนเดี๋ยวเธอตามไปแล้วหันไปขอบคุณสามสาวที่มาตามคำเชิญ พวกฉันมีมารยาทเชิญมาก็ต้องมาอยากรู้ว่าจะให้นั่งที่ไหน พวกเธออยากจะนั่งตรงไหนล่ะธัญญากวาดตามองไปรอบๆเห็นจุดที่เป็นการส่งวิดีโอขึ้นจอโปรเจคเตอร์จึงชี้ไปที่โต๊ะใกล้ๆจุดนั้นลินินเชิญทั้งสามคนตามสบายแล้วเดินแยกไปอีกทางหนึ่งระหว่างนั้นแม็กเข้ามาต่อว่าลินินทำไมถึงให้ปรางทิพย์ไปนั่งติดกับธินภัทรเธอปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนจัดการแผนกอีเวนต์ต่างหากที่จัดให้เขาบ่นอุบจัดบ้าอะไรถึงทำให้เขากระเด็นไปที่ไหนก็ไม่รู้เธอแนะเขาอยากนั่งตรงไหนก็นั่งได้เลยเราเป็นเจ้าของงาน ชื่อมันเจาะจงไปหมดแล้วนะครับ มีโต๊ะที่ใครๆก็นั่งได้นี่นาอย่างงอแงสิ แม็กบ่นอย่างเซ็งจัดที่ธินภัทรนั่งเอาอกเอาใจเมียของตนเองแบบไม่เกรงใจใครลินินถึงกับร้องอ้าวไหนว่าปรางทิพย์ไม่ได้ท้องกับเขาแล้วจะไปเซ็งทำไม หากสองคนนั่นรักกันเขาก็คืนปรางทิพย์ให้ธินภัทรไปก็สิ้นเรื่องเขาไม่ยอมเด็ดขาดขอร้องเธออย่าพูดแบบนี้อีกเขาจะประสาทเสียตามสบายแต่อย่ามาประสาทเสียชกต่อยกันวันนี้เด็ดขาดลินินพูดจบเดินตรงไปที่โต๊ะ VIP สามสาวแสบกำลังสุมหัววางแผนจะเอาแฟลชไดรฟ์ที่เตรียมไว้เล่นงานลินินไปเสียบคอมเพื่อให้ขึ้นจอโปรเจคเตอร์เห็นแม็กเดินมาที่โต๊ะรีบสะกิดกันให้เงียบๆไว้เขามาขอนั่งที่นี่ด้วยคนธัญญาเชิญเขาตามสบาย ผมจะสั่งคนให้เสิร์ฟอาหารให้พวกคุณว่าแล้วแม็กกวักมือเรียกพนักงานให้มาส่วนที่จอโปรเจคเตอร์มีภาพของโรงแรมโชว์อย่างยิ่งใหญ่ของสถานที่และให้บริการที่ดี ที่โต๊ะ VIP 1 ศิโรตม์คอยเอาอกเอาใจรินินสุดๆตักอาหารให้โดยไม่สนใจว่าจะข้ามหน้าข้ามตาเสี่ยบรรทูลที่นั่งคั่นระหว่างเธอกับเขาธินภัทรที่นั่งติดเธออีกข้างกลับไม่สนใจเธอแม้แต่น้อยเฝ้าเอาใจปรางทิพย์ไม่ห่าง ลินินน้อยใจมากแต่ต้องข่มอารมณ์ไว้เสี่ยบรรทูลรำคาญศิโรตม์เสนอจะย้ายที่นั่งให้เขาได้นั่งใกล้กับลินินศิโรตม์ดีใจจนออกนอกหน้าลินินอยากประชดธินภัทรจึงบอกกับเสี่ยว่าหลังงานเลี้ยงเสร็จเราไปหาอะไรดื่มกันต่อตามลำพังเสี่ยยิ้มหน้าบานขณะที่ศิโรตม์จ๋อยสนิท ส่วนธินภัทรข่มกรามแน่นหึงสุดๆแต่ไม่แสดงออก แม็กเห็นธินภัทรคอยเอาอกเอาใจปรางทิพย์ก็เริ่มหงุดหงิดนั่งไม่ติดธัญญาเห็นเขาอารมณ์บูดก็นึกสนุกทำทีชมธินภัทรกับคู่มั่นว่าน่ารักมากแม็กเสียงเขียวใส่นั่นภรรยาของเขาไม่ใช่คู่มั่นของธินภัทร อ้าวเราเคยได้ยินว่าคุณธินภัทรมีคู่มั่นเป็นเพื่อนของน้องสาว ตอนนี้เธอคือภรรยาผมธัญญาขอโทษแม็กด้วยไม่ได้ตั้งใจจะพูดจี้ใจดำความจริงพวกเราไม่ได้ชื่นชมอะไรธินภัทรแค่แปลกใจเท่านั้นดารณีกระซิบถามธัญญาว่าจะบอกเรื่องธินภัทรกับรินินดีไหมธัญญาส่ายหน้า อย่าพวกแกหลอกล่อเขาไว้ฉันจะจัดการเรื่องภาพขึ้นจอก่อน ว่าแล้วธัญญาลุกออกไป ครั้นถึงเวลาเปิดงานอย่างเป็นทางการลินินเดินขึ้นเวทีด้วยมาดนางพญาขอบคุณแขกทุกคนที่มาร่วมงานผ่านทางไมโครโฟนจากนั้นเชิญทุกคนดื่มเพื่อเป็นเกียรติและเพื่อระลึกถึงคุณพงษ์ผู้ก่อตั้งโรงแรมแห่งนี้และที่เชียงใหม่เมื่อดื่มเสร็จเธอเชิญทุกคนดูภาพชีวประวัติของคุณพงษ์เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักท่านมากขึ้นแล้วผายมือไปที่จอโปรเจคเตอร์ยักษ์บนเวที แทนที่จะเป็นภาพของพงษ์กลับเป็นภาพลินินในสภาพเมาเสื้อผ้าหลุดลุ่ยหัวฟูดูไม่จืดล้มลุกคลุกคลานอยู่ที่พื้นเนื่องจากถูกสามสาวแสบบุกไปตบตีถึงในห้องพักของโรงแรมริมทะเลทุกคนตกตะลึงธินภัทรตั้งสติได้ก่อนพรวดพราดออกไปที่ต้นตอของคลิปนี้กระชากแฟลชไดรฟ์ที่เสียบคอมพิวเตอร์ออก ศิโรตม์พุ่งไปประคองลินินที่ยืนอึ้งประกาศกร้าวว่านี่เป็นการใส่ร้ายป้ายสีเธอปัดมือเขาออกยอมรับว่านั่นเป็นตัวเธอเองและนั่นคือความเป็นส่วนตัวของเธอไม่เกี่ยวข้องกับใครส่วนใครที่แอบถ่ายคลิปและจงใจเอาเธอแสดงในวันนี้เพื่อดิสเครดิตเธอโปรดรับทราบไว้ด้วยว่าทำอะไรเธอไม่ได้แม็กปรีมาหา ต้องมีใครแอบเอาไปใส่แทนคลิปคุณพงษ์เดี๋ยวก็รู้เพราะเรามีกล้องวงจรปิดครับบอส เสี่ยบรรทูลแนะให้หาตัวคนทำและแจ้งความเอาผิดลินินไม่ต้องการให้ทำอย่างนั้นการอภัยให้คนไม่มีเมตตาย่อมดีกว่าเพราะคนพวกนั้นต้องใช้ความเมตตามาเยียวยาจิตใจมากกว่าคนทั่วไปคำพูดของเธอเรียกเสียงตบมือดังสนั่นสามสาวที่หัวเราะชอบใจเมื่อครู่ถึงกับเงียบกริบแม็กมองพวกสาวๆสีหน้าไม่พอใจ ผมไม่มีหน้าที่เมตตาคนที่มาทำร้ายบอสของผม ผมจะเดินไปจากตรงนี้และเมื่อผมกลับมาพร้อมวงจรปิดคงมีหลายคนได้เห็นหน้าคนนั้นตัวเป็นๆถ้าไม่รีบกลับก็รอดูพร้อมกันแม็กพูดไม่ทันขาดคำจอโปรเจคเตอร์บนเวทีภาพธัญญาแอบสลับแฟลชไดรฟ์ตอนที่พนักงานคุมคอมพิวเตอร์เผลอผู้คนส่งเสียงฮือฮาหันมองมาทางธัญญาเป็นตาเดียวแม็กให้เวลา3วินาที ถ้าพวกเธอไม่รีบออกไปได้เห็นดีกันแน่สามสาวรีบออกจากงานเลี้ยงแทบไม่ทันลินินขอบคุณใครก็ตามที่เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาเปิดแล้วเชิญแขกกินอาหารต่อขออภัยในความวุ่นวายที่เกิดขึ้นหลังจากกินอาหารเสร็จทางโรงแรมจะมีการตอบแทนทุกท่านที่มาร่วมงานด้วยการแจกตั๋วเครื่องบินบัตรกำนัลที่พักอาหารและเครื่องดื่มของโรงแรมทั้งในกรุงเทพและเชียงใหม่แล้วยกมือไหว้ขอบคุณไปรอบๆห้องจัดเลี้ยงท่ามกลางเสียงตบมือชอบใจดังกึกก้องธัญญาเจอมือดีเอามีดกรีดยางรถทั้งสี่เส้นไม่มีชิ้นดีเธอโกรธมากถึงกับไล่คนขับรถออกจากงานฐานปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ลินินกลับมาที่โต๊ะ VIP 1เห็นธินภัทรนั่งอยู่ที่เดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพูดขึ้นลอยๆคงต้องขอบคุณใครที่เอาภาพวงจรปิดของพวกนั้นไปเปิดได้ทันทีทันควัน ศิโรจน์ชมลินินว่าเก่งมากแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ทันท่วงทีเธอยกความดีความชอบให้คนที่มาช่วยเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดมาเปิดหรือจะเป็นแม็กที่จัดการเรื่องนี้ให้จังหวะนั้นคนที่เธอพูดถึงเข้ามาพอดีผมจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับบอสผู้หญิงหน้าเกรด3คนนั้นไปแล้ว ขอบใจมากแม็กขอบใจเรื่องไปเอาภาพฉันออกแล้วเอาภาพวงจรปิดธัญญาใส่ไปแทนแม็กรับความดีความชอบหน้าตาเฉยทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนทำเมื่อถึงเวลางานเลี้ยงเลิกลินินมายืนส่งแขกที่ล็อบบี้ซิโรดขอมาหาเธออีกจะชวนไปกินข้าวด้วยเธอกำลังจะปฏิเสธแต่เห็นธินภัทรมองอยู่แตะหลังมือเขายิ้มหวานให้บอกว่าได้เลยถ้าเธอมีเวลาเสี่ยบรรทูลเข้ามาทวงถามเธอที่บอกว่าจะไปดื่มกับเขาหลังเลิกงานแล้วคว้ามือเธอพาไปจากตรงนั้น เธอจะดึงมือออกแต่เห็นธินภัทรยังมองไม่วางตาจับมือเสี่ยตอบก่อนพากันออกไปแม็กไม่พอใจหันมาพลานใส่ปรางทิพย์ ยืนบื้ออยู่ทำไมกลับห้องได้แล้วค่ะปรางทิพย์จ้ำพรวดไปทางลิฟต์ธินภัทรเห็นอย่างนั้นรีบเดินตามแม็กหันมองอีกทีเห็นเขาเข้าลิฟต์ไปกับปรางทิพย์จะวิ่งตามแต่ไม่ทันลิฟต์ปิดไปก่อนได้แต่เตะลมวืดวาดระบายอารมณ์ ปรางทิพย์ตัวสั่นกลัวแม็กจะตามมาอาละวาดธินภัทรปลอบว่าไม่ต้องกลัวมันไม่กล้าทำอะไรเธอหรอกเพราะบอสของมันสั่งไว้ไม่ใช่หรอปรางทิพย์พยักหน้ารับคำถึงอย่างนั้นก็อดขวัญผวาไม่ได้แล้วขอร้องเขาไม่ต้องไปส่งเธอถึงหน้าห้องพักเขาไม่อยากทำให้เธอไม่สบายใจจึงรับคำพี่ทินจะมาพักที่นี่อีกนานไหมคะ พี่ยังไม่รู้ธินภัทรพูดไม่ทันขาดคำลิฟต์มาถึงชั้นที่ปรางทิพย์พักเธอออกจากลิฟต์รีบกลับห้องเขานึกถึงภาพลินินเริงร่าไปกับบรรทูลก็เกิดหึงหวงขึ้นมาไม่ยอมกลับห้องตนเองกดลิฟต์ลงไปข้างล่างอีกครั้ง ที่ผับภายในโรงแรมของพงษ์ลินินนั่งดื่มอยู่กับเสี่ยบรรทูลอย่างไม่ค่อยมีความสุขนัก เสี่ยเห็นเธอเซ็งๆคิดว่ากังวลเรื่องที่ธัญญากับพวกเอาคลิปมาแฉตำหนิพวกนั้นว่านิสัยแย่มาก อย่าไปใส่ใจเลยแล้วกุมมือเธอไว้ ไม่มีปัญหา แต่ลินินรู้สึกไม่ค่อยสบายอยากกลับไปพักค่ะ และมันก็ดึกแล้วขอโทษด้วยนะคะ ครับ ให้ผมไปส่งนะครับ ลินินขอไปเอง เสี่ยบรรทูลยืนยันจะไปส่งให้ได้แล้วโอบเธอให้ลุกขึ้น ระหว่างนั้นมีเสียงแก้วตกพื้นดังเพลง ลินินหันควับไปมอง เจอธินภัทรนั่งอยู่ที่พื้น มีแก้วตกแตกโดยที่เขาเมินหน้าไปทางอื่น ไม่ได้มองมาทางทั้งคู่ เธอยิ่งน้อยใจที่เขาไม่สนใจ